โอ้ งัวนั่นน่ะ
ของควาย
ควาย
เพิ่นนี่ต่อขึ้น แต่มันเขา หลวงปู่หัวหยุ่มๆ แต่ว่า โอ้ย อย่ามาติดเด้ ก็บ่ว่า
เออ เว้าเต็มๆ เลยติ
เออ โอ้ย แต่มันเขา
จักมันเข้าบ่เข้าแล้ว ข่อยว่า บ่ว่า
หลวงปู่ก็หัว
ควายดอนเนาะ ไผสิอยากได้แม่นบ่ซั่นน่ะ บัดทีนี้ จักมันเข้าบ่เข้าแล้ว มันโค้มกัน ข่อยว่าจั่งซี้ หลวงปู่
ผมสิมาขายให้หลวงปู่แล้ว มาโลดเพิ่นว่า
วางรถโดนให้มันได้ 3 ปีซะก่อนจั่งไถ่เด้อ
คันไม่มีเงินก็ คันไม่มีเงินก็อย่าสะเพิ่มไถ่
บ่ทันว่า
บ่ทันได้ว่าดอก
เฮ็ดไปหั่นล่ะ เพราะว่ามันบ่ได้นั่นไง มันหมุน
โอ้ย ก็ขอให้ร่ำรวยๆ เด้อสูเอ้ย
หมุนนั่นหมุนนี่ไปซั่นล่ะ
เดี๋ยวก่อน ให้เว้าเนี่ยจะค่ำ สิไปหาอันข้างคุณ
เออ เป็นหยังล่ะ
สาธุ ให้ค้ำให้คูณเด้อ
ให้ร่ำรวยๆ เด้อยายติ๋มเด้อ
ปู่ก็ได้
ไปนำกันนั่นล่ะ
ไปนี่ล่ะ
ไปนำกันล่ะ อย่าไปเล่นสาว คือไปขับแท็กซี่เด้อ
ต้มไปตั๋วกัน
บ่มีเวลาดอก